สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ มาที่ zone 6 <coughs> โซน 6ต้องเช็ดไหม ไม่ต้องนะ มันเป็นโซนที่ 6 มันมี1 ถึง 7อะไรแบบนี้อยู่ที่ 6 นะครับ เราจิ้มไปที่พื้นก่อนนะตอนนี้ <laughs> นะ เพราะว่า ผมกำลังจะ เดินไล่มานะครับ ตอนนี้ อันนี้เราไม่มีอะไร นี่ครับ มีแกะด้วย นี่ครับ มีหมู มีกระต่าย แล้วก็มีหนู เขาเรียกว่า มี หนูหมูกระต่าย แล้วก็แพะ แพะหนูหมูกระต่าย แล้วก็มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ โอ้อะไรเนี่ยหุ่นยนต์ โอ้หุ่นยนต์อันนี้ครับวันวานตลาดน้ำคลองลัดมะยม zone 6นี่ครับ มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วย นะครับ แล้วก็มี โซนโปสเตอร์หนัง มีตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์ยันรุ่นใกล้ๆปัจจุบัน นะครับไม่ว่าจะจักรยานสีแดง นะครับ หรือว่าซุ้มมือปืน หรือว่า 1880 เพื่อนซี้ไม่มีซัวเออานาบุน่ากับอธนา นะครับผู้ชายหัวใจไม่พายเรือโอ้โหเก่ามากๆ สิงห์คะนองนา เฮโรอีนนะครับ แล้วก็คนตีมะ แล้วก็ 18 ฝนคนอันตราย ฟ้าทลายโจร นะครับโหน่งเท่งนักเลงภูเขาทองก็ยังมีนะครับ คือเก่ามากๆนะครับ แล้วก็คู่กรรมโอ้โห นะ อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะครับผมไม่พูด แล้วก็บุญชู บุญชู นะครับ ข้ามไปได้ยังไงอนันต์ไฉไลโอ้โห นี่ครับสมสี่สีสองสองอา นะครับ เก่ามากๆ แล้วก็จักรแหลน อะไรยี่หุบผมไม่แน่ใจ โหเก่ามาก นะครับ คู่กรรมภาค2ใช่ไหม โอ้โห เจ็ดประจันบาน อ๋ออันนี้ ก็เก่ามากเหมือนกัน นะครับจักรยานสีแดง กาวว่าวที่บางเพลงอุ้ยเก่าจริงๆ อันนี้ครับ ตลาดคลองลัดมะยมวันวานโซน 6นะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ ต่อมาครับเรามาที่โซนเก็บของเก่ากันบ้าง นะครับ เจ้าปัญญากระดานหมากฮอตโอ้โหเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับ เดินอ้อมนิดนึง นี่แล้วมุดมาทางนี้ครับเจออะไรนะ โหยคล้ายๆจักรเย็บผ้าเลย นะครับแล้วก็มีแก้ว รุ่นเก่าจริงๆอันนี้ ไมเล่ไวตามิลโอวัลตินโหเก่ามากๆแล้วก็ทีวี ก็รุ่นเก่าอีก นะครับ แล้วก็มี นมหลายรุ่นมากๆ โอ้โหแล้วกาแฟเลสครับ โอ้โหเก่ามาก นะครับอเล็กบ้า NF Carnation นี่ก็เก่า นะครับคิดอะไรอย่างนี้ เมจิโอ้โห FCM นมผงธรรมดาอู้เก่ามาก นะครับตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยอะนะนมกามะลิ นะครับ ชิคเก็ตโอ้โหเนี่ยอยู่ข้างบน ทูโคลินโอ้โหอันนี้แก๊กโซ่ใช่ไหมบริษัทเดียวกับผลิตที่ผลิตยาอมดีกว่าดิน นะครับแล้วก็ฮอน 5รสโกบิโก้นะครับคาร์เนชั่นแล้วก็ทวิน เนสเปรย์นี่ก็เก่ามากเมื่อก่อนชอบแถมของเล่นด้วย นะครับโอวัลตินก็รุ่นเก่าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ซูกัสแล้วก็อะไรไซเดอร์กลิ่นสละ ไอซ์เบิร์ก อ๋อนี่ครับลูกอมไอซ์เบิร์กเมื่อก่อนมันจะมีอีกสีหนึ่งก็สีฟ้า นะครับแต่ผมเห็นตอนนี้มีแค่สีอะไรนะสีม่วงๆกับสีเขียว นี่โอเล่ ลูกอมเย็นคอโอ้โห ทรงคล้ายๆกับ จะไปแข่งรถยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว นะครับคัดสรรก็มีนะซูกัสอะไรอย่างเงี้ยฮอนก็โอ้โหหลายสีมากๆนะครับ ผมก็เลื้อยสะเดามาก ในคอเล็ต โห เก่าจริงๆ นะครับ ลูกอมไอซ์มินโอ้ฮอนไอซ์มินใช่ไหม โอ้ยเก่ามากๆ นะครับมีทิฟฟานี่ด้วย โอเล่เขียวโอเล่แดงเอาสิ นะครับแล้วก็เควกเกอร์แล้วคู่หลักคู่รถน่าจะคอฟฟี่เมทนะผมไม่ผิด แล้วก็ลูกอมวิกนะครับ เป็นยาอมนะมันจะมีรสเลมอนรสเชอร์รี่เมื่อก่อนผมเคยกินรสเชอร์รี่รสชาติมันคล้ายๆฮอน แบทแมนปัจจุบันอะรสถ้าจะเหมือนกันเลยถ้าจะถอดแบบมาเลยนะครับแต่ว่าวิกอันนี้น่าจะเลิกผลิตไปแล้ว นะครับแล้วก็ฮอนมีถึง สี่สีด้วยกันนะครับ โอ้โห นะครับแล้วก็ คอเลต เนี่ยโบตันเก่ามากๆอะไรนะเฮโลอะไรไม่ใช่ไฮโลนะ แฮก โอ้แคนโซพาร์ทแล้วก็ผงซักฟอกบิ๊กก็มีนะครับ บิ๊กแฟบแล้วก็บิ๊ก นี่เป๊ปซี่รสชาติ สำหรับคนรุ่นใหม่โอ้โห นะครับ แป้งเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ จักรยาน นะครับ แล้วก็ทีวีรุ่นเก่า แล้วก็ นมข้นคาร์เนชั่นโอ้โหเยอะมากๆนะครับ คุ้มค่าครับกับ6นาทีที่ได้มาเยือนอยู่จุดนี้ โอ้แต่แสงจ้ามากๆนะครับมีรูปรัชกาลที่9ด้วยนะครับผมโอเคถ้าสนใจก็ลองแวะเวียนมากันได้ครับกับที่นี่ครับตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้วก็มาที่zone 6นะโอเคไปที่นี่ก่อนครับ สวัสดีครับ